สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูวรรณนะคะจะมาสอนเรื่องมุมแย้งนะคะ ถ้ามีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้เกิดมุมแย้ง มุมแย้งมีอยู่2แบบได้แก่มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอก เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกเป็นยังไงนะคะ ถ้าสมมุติเขาให้เส้นตรงสองเส้นมานะคะ เส้นตรงสองเส้นมา เส้นตรงแรกชื่อว่าเส้นตรง OP เส้นตรงที่2คือเส้นตรง QR แล้วมีเส้น1เส้นตัด เส้นตรงอีก1เส้นตัดผ่านเส้นตรง2เส้นที่เขากำหนดให้ ครูตั้งชื่อให้ว่าเส้นตรง AB เส้นตรง AB เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นที่เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เส้นที่เป็นเส้นตัดขวางก็คือเส้นตรง AB เพราะฉะนั้นเราเขียนลงไปเลยนะคะ เส้นที่เป็นเส้นตัดขวางคือเส้นตรง AB เขียนสัญลักษณ์ให้ด้วยนะคะ มีลูกศรสองข้าง เมื่อมีเส้นตัดขวางนะคะ เส้นตรงทั้งสองที่กำหนดให้ จะทำให้เกิดมุม ภายใน และมุมภายนอก สมมติครูให้มุมก่อนนะคะ ครูให้ตรงนี้ชื่อว่ามุม1 มุม2 มุม3 มุม4ด้านบน คือมุม5 มุม6 มุม7 แล้วก็มุม8 มุมภายในเป็นยังไง มุมภายในก็คือมุมที่อยู่ภายในเส้นระหว่างเส้นสองเส้นนะคะ ก็คือมุม1 ตรงที่ครูระบายสีนะ มุม2 มุม4 แล้วก็มุม3 เขาเรียกว่ามุมที่อยู่ภายใน ก็คืออยู่ระหว่างเส้นสองเส้นที่กำหนดให้ เขาเรียกว่ามุมภายในนะคะ ส่วนมุมที่อยู่ภายนอก มุมที่อยู่ภายนอกก็คือมุมที่อยู่ภายนอกเส้นนะคะ ก็คือมุม5 กับมุม6 มุม7 แล้วก็มุม8 เขาเรียกว่ามุมที่อยู่ภายนอก แล้วมุมแย้งล่ะ มุมแย้งเป็นยังไงนะคะ ข้อนี้เขาถามว่ามุมแย้งภายในคือ มุมแย้งภายในก็คือมุมที่อยู่ภายใน ที่อยู่เยื้องกันคนละฝั่งนะคะ ถ้ามีเส้นตรงนะคะ ตัดเส้นตรงสองเส้น จะทำให้แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ แบ่งฝั่งนี้ออกเป็นหนึ่งฝั่ง แบ่งออกเป็นสองฝั่ง แล้วก็ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มุมแย้งก็คือมุมที่อยู่ ภายใน ด้านบนและด้านล่างที่อยู่คนละข้างนะคะ มุมแย้งภายในข้อนี้ก็คือมุม8และก็มุม 8เราเขียนไว้มุม8กับ มุม3ที่เป็นมุมแย้งกัน เพราะอยู่คนละฝั่ง บนล่างนะคะ อันนี้แย้งภายในนะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือมุม2กับมุม4และ มุม2กับ มุม4เป็นมุมแย้งกัน เพราะอยู่คนละฝั่งและอยู่ บนล่างเยื้องกันนะคะ เขาถามต่ออีกนะคะว่า มุมแย้งภายนอกคือ ในทำนองเดียวกันค่ะ มุมแย้งภายนอกก็คือมุมที่ อยู่คนละฝั่งกัน แต่อยู่ภายนอกเป็นมุมภายนอกอยู่คนละฝั่ง นะคะ บนล่างก็คือ มุม5กับมุม8มุม5กับ มุม8เป็นมุมแย้งภายนอก และมุม6กับมุม7อยู่คนละฝั่งกันนะคะ บนล่าง และก็อยู่ภายนอกก็คือมุม และ มุม6กับ มุม7สัญลักษณ์ของมุมนะคะก็คือ ที่เราเรียกกันว่าใส่หลังคาบ้านให้ตัวเลขนะคะ เป็น รูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ แค่นี้เอง มุมแย้งภายนอกก็จะเป็น มุมแย้งที่มุมที่อยู่เยื้องกันบนล่างนะคะ ที่อยู่ภายนอก มุมแย้งภายในก็คือมุมที่อยู่เยื้องกัน บนล่างที่อยู่คนละฝั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างของเรานะคะ วันนี้ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 142 ด้วยจำนวน 2 ข้อ เป็นการหามุม แย้งนะคะ แล้วก็เส้นตัดขวาง อันนี้แบบฝึกหัดง่ายๆเลยตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเขาให้เส้นตรงกคมาเวลาเราเรียกชื่อเส้นต่างๆนะคะ ให้เรียกตามตัวอักษร เขาให้เส้นตรงกคมา แล้วก็เส้นตรง งจมานะคะ แล้วก็มีเส้น ตรงทดเป็นเส้นตัดขวาง คือตัดขวางสองเส้นนะคะ คำถามของเขาคือเส้นตรงที่เป็นเส้นตัดขวางคือง่ายมากเลย เส้นที่ตัดสองเส้นนะคะ ก็คือเส้นทด เส้นตรงทด เราก็เขียนลงไปเลยเส้นตรงทด มุมแย้งคือ ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดมุมภายนอกมาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบแค่มุมแย้งภายในก็คือ มุม 1 กับมุม 3 ที่อยู่คนละฝั่งบนล่างนะคะ ใส่ลงไปเลยมุม 1 กับมุม 3 เป็นมุมแย้งกัน แล้วก็มุม 2 กับมุม 4 ที่เป็นมุมแย้งกัน มองเห็นไหมคะ มุม 2 กับมุม 4 ที่เป็นมุมแย้งกัน นักเรียนจำไว้ด้วยนะว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ตรงนี้เสริมนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอแบบฝึกหัด ครั้งต่อไปนะคะ เราต้องจำได้ว่า มุม แย้ง มุมแย้ง มีขนาดเท่ากัน แสดงว่ามุม 2 เท่ากับมุม 4 มุม 1 เท่ากับมุม 3 ถ้ามุม 1 มีขนาด 50 องศา มุม 3 ก็จะมีขนาด 50 องศาด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อ ที่ 2 ตัวอย่างข้อที่2นะคะ เขาให้ส่วนของเส้นตรงไม่มีลูกศรทั้งสองข้างนะคะ เวลาเรียกชื่อเราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง AC และเขากำหนดส่วนของเส้นตรง NM แล้วก็มี ส่วนของเส้นตรง OP ซึ่งเป็น เส้นตัดขวางนะคะข้อ1เขาถามเราเลยว่า ส่วนของเส้นตรงที่เป็นเส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรง OP นั่นเองที่ตัด2เส้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง OP ใส่สัญลักษณ์ให้ด้วยแต่ไม่ต้องใส่หัวลูกศรเพราะว่าโจทย์ของเราเป็นส่วนของเส้นตรงไม่ใช่เส้นตรงนะคะ มุมแย้ง เขาให้เราหามุมแย้งนะคะ มุมแย้ง คืออะไร เขาให้มุม1มุม2มุม3มุม4มามุมแย้งคือมุมที่ อยู่คนละฝั่งที่อยู่เยื้องกันนะคะบนล่างมุมแรกก็คือมุม1กับมุม3ถ้าสมมุติเขาให้เป็นชื่อมุมอื่นนักเรียนก็ต้องตอบมุมอื่นนะแต่ ตอนนี้คือโจทย์เขากำหนดมุม1มุม3มานะคะก็คือมุม1กับมุม3เป็นมุม แย้งกัน มุม2กับมุม4แย้งกัน แค่นี้เองอยู่คนละฝั่งบนล่างนะคะ เขาเรียกว่ามุมแย้ง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า142นะคะ จำนวน2ข้อให้หาเส้นตัดขวางแล้วก็มุมแย้ง ง่ายๆเลยแบบฝึกหัดของวันนี้ ครั้งต่อไป สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมานะคะ คือ ไม้โปรเทคเตอร์นะคะหรือไม้ครึ่งวงกลม ตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะใช้ในการวัดมุมของเส้นขนานนะคะให้นักเรียนเตรียมหามาด้วยนะคะแต่เหมือนครูเคยเห็นว่าตอนที่นักเรียนอยู่ป.4 นักเรียน ได้เรียนเรื่องการวัดขนาดของมุมไปแล้ว ถ้าของบางคนมีไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะคะใช้อันเก่าอันเดิมได้เลยนะคะ แต่ขอให้มองเห็นตัวเลขนะคะตัวเลขอยู่ครบเนาะ เอาไว้ใช้ในการเรียนครั้งต่อไปนะคะเตรียมมาให้พร้อมด้วยในสัปดาห์หน้าครูจะสอนการวัดมุม ของ เส้นขนานที่เขากำหนดให้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจแบบฝึกหัด ในข้อไหนให้นักเรียนทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลย หรือ ทักเข้ามาถามในไลน์กลุ่มของตัวเองได้เลยนะคะ